ขบวนรถไฟที่จะเข้าสู่ชานชาลาที่1นะครับ ของสถานีรถไฟบ้านโป่งเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่31นะครับต้นทางกรุงเทพไปทางหาดใหญ่ รถไฟขบวนนี้นะครับเป็น รถไฟขบวน ตู้นอนทั้งขบวนนะครับเป็นรถปรับอากาศนะครับ ตอนนี้ใช้ทำขบวนที่ 4507 นะครับ ขบวนรถจากฮิตาชินะครับ ตอนนี้เข้าสู่ชานชาลาที่1ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง นะครับขบวนนี้นะ หลังจากที่ออกจากบ้านโป่งไปแล้วนะจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
ไปเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ
ขบวนนี้เหมาะต่อการ ไป เที่ยวนะฮะแล้วก็จัดประชุมสัมมนา นะครับก็สามารถทำได้นะครับ ขบวนนี้จะมีตู้เสบียงด้านบนนะมีร้านกาแฟนะครับ ภายในนี่จัด หรูแบบ ระดับโรงแรม5ดาวเลยนะ